สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะน้องพิมเขามีของมาโชว์ค่ะ เป็นของสะสมที่ยังไม่เคยเอาออกมาให้ทุกคนดูมาก่อนเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ นี่เลยค่ะ เลโก้ของเด็กจิ๋วเองค่ะ
ตั้งแต่น้องพิมพ์เล็กๆ หกเจ็ด ขวบเนี่ยก็จะชอบต่อเลโก้มากเลย แล้วแม่ก็ชอบค่ะ เพราะว่าจะได้ฝึกสมาธิแล้วก็ฝึกการทำงานอย่างเป็นขั้นตอนค่ะ เลโก้ที่แม่ซื้อให้ส่วนใหญ่นะก็จะเป็น LEGO Friends แบบนี้ เพราะว่าเหมาะกับวัยของน้องพริมนะคะ
ซึ่งวันนี้ที่เราจะเอามาให้ดูนะคะ ก็จะเป็น LEGO Friends ทั้งหมดเลยค่ะ ก็จะมีทั้งแบบที่ต่อแล้วและแบบที่ยังไม่ได้ต่อนะคะเดี๋ยวเราจะแกะกล่องแล้วเอามาต่อให้ดูพร้อมๆกันเลยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมา unbox สองกล่องนี้ค่ะ ซึ่งเป็นสองกล่องที่น้องพริมเนี่ยอยากให้เพื่อนเล่นมากๆเลยนะคะ เรามาเริ่มที่กล่องนี้กันก่อนเลยค่ะ Friendship Tree House นะคะ ซึ่งพอต่อออกมาแล้วเนี่ยจะอลังการสวยงามมากๆเลยค่ะ Friendship Tree House เนี่ยนะคะ จะเป็นเหมือนสถานที่ที่ LEGO Friends เนี่ยจะมารวมตัวกันและทำกิจกรรมต่างๆ ค่ะ ในเซตนี้จะมีเมีย โอลิเวีย ริเวอร์ และแจ็คสันที่นั่งวีลแชร์ มีน้องกระต่ายกับน้องนกด้วยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ
อ่า ตัวนี้ก่อนเลย นี่นะ โอเค อ่า
LEGO Friends ทุกเซตเนี่ยเขาจะมี character ต่างๆ มาให้เราเล่นด้วย ตัวพวกนี้นะคะเขาเรียกว่า LEGO Friends ซึ่งเขาจะทำให้แต่ละตัวมีความแตกต่างทั้งรูปร่าง หน้าตา สีผม เชื้อชาติ เด็กๆที่มาเล่น LEGO Friends เนี่ยก็จะได้เรียนรู้ว่าไม่ว่าเราจะแตกต่างกันขนาดไหน เราก็ยังเป็นเพื่อนกันได้
ดีมากเลยนะคะน้องพิมพ์เพราะว่าเด็กๆเดี๋ยวนี้เขาก็รณรงค์เรื่องการไม่บูลลี่กันแล้วค่ะ โรงเรียนน้องพิมพ์เองเนี่ยก็มีสัปดาห์รณรงค์การไม่บูลลี่กันค่ะ คือสอนให้เด็กๆรู้ว่าคนแต่ละคนเนี่ยมีความแตกต่างเฉพาะตัวที่ไม่เหมือนกันค่ะ
เริ่มเลย
เริ่มด้วยสีเขียวแล้วก็สีน้ำเงิน
นี่
โอเคอ่ะต่อไป
นี่ดูสิเป็นบ้านน้อยแล้ว
อ่า อ่ะวางเอาไว้เลยค่ะ
ต่อไปใช้กล่องนี้แหละค่ะ
ต่อไปใช้อันนี้ใช้อันนี้ อ่าต่อไปเบอร์สองค่ะมา อืม
ต่อไปเป็น in the bag สไลเดอร์มาแล้วค่ะ ถึงเวลาติดสไลเดอร์แล้ว เย้ แม่คะ
เย้มีสไลเดอร์แล้วอ่ะอ๋อ <laughs> น่ารักอ่ะโอ้โอเค
ทำทะดา เสร็จแล้ว เสร็จแล้วค่ะในที่สุดก็เสร็จแล้วเป็นไงคะ
สวยงามอลังการอย่างที่น้องพิมพ์บอกจริงๆด้วยอ่ะน้องพิมพ์พาทัวร์บ้านต้นไม้หน่อยได้ไหมคะ
ใช่ค่ะ ได้เลยค่ะ ไหนค่ะ เรามาเริ่มจากตรงนี้กันก่อนเลยค่ะนี่เห็นไหมคะว่าอันนี้เป็นลิฟต์สำหรับคนที่นั่งวีลแชร์ค่ะนี่คนนี้ค่ะ
ไหนคะ อ๋อก็คือเป็นลิฟต์สำหรับขึ้นไปบนบ้านต้นไม้นี่เลยเหรอคะ
ใช่ค่ะนี่นะคะแล้วก็ไหลขึ้นไป
อ๋อ ไหนขึ้นยังไงคะ อ๋อมีทางลาดด้วย
ตึ๊บตึ๊บตึ๊บใช่ มีทางลาดสำหรับเขาขึ้นไปบนลิฟต์ด้วยนะคะ นี่
อ๋อ
แล้วเราก็
ปิด
ปิดอย่างนี้ค่ะ ทีนี้เห็นไหมคะว่ามีเชือกตรงนี้อยู่ แล้วก็มีที่หมุนตรงนี้ค่ะอ่ามันทำงานกับกังหันลมค่ะนี่เห็นไหมคะ
อ๋อค่ะ อ๋อ
เวลาเราหมุนเนี่ยค่ะ ลิฟต์ก็จะขึ้นด้วย กังหันลมก็จะหมุนไปด้วยค่ะ
อ่ามาแม่หมุนให้แม่ขอลองหมุนบ้าง
อ่าแม่หมุนด้วยค่ะ นี
อ๋อ่
เป็นไงคะ
เจ๋งอ่ะ
เจ๋งมาก เขาจะได้ไม่ต้องเดินขึ้นค่ะ
อ่าจะอยู่ชั้นไหนคะจะไปชั้นไหนคะ
เอาชั้นนี้แล้วกันค่ะ
อ่าแม่จอดยังจอดอ่าเขามีทางลาดใช่ไหม
ขึ้นอีกค่ะ อ่าเขามีทางลาดโอเค
โอเค
โอ้
อ่า
อ่า แค่นี้เขาก็ได้ขึ้นบ้านอย่างปลอดภัยแล้วค่ะ
อ๋อดีมากเลยค่ะดีจังเลยอ่ะ
เขามีความลับด้วยนะคะ
โอ้ความลับอะไรคะ
นี
ไหนไหนไห่นไหน
รู้ไหมคะว่ารั้วบ้านตรงนี้เนี่ยทำเป็นบันไดได้ด้วยค่ะ
ไหนอะคะยังไงคะ
เทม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 เท
อุ๊ย อ๋อ
ม
เจ๋งอ่ะ
นี่ แล้วก็ปีนขึ้นบ้านได้เลยค่ะอ่ะ พอไปถึงแล้วปุ๊บ แล้วก็เก็บกลับมาได้
แล้วก็ปิด อ๋อ
นี่เป็นยังไงคะ นี่เรามาดูห้องครัวกันดีกว่าค่ะ
ไหนห้องครัวอยู่ไหนคะ
นี่คือส่วนของห้องครัวนะคะเอาไว้พวกแบบว่าอบขนม
อือฮึ
อบคุกกี้ทำอะไรก็ได้หมดเลยแล้วถ้าแม่อยากจะมาทำวุ้นกะทิหรือเยลลี่ผลไม้ของแม่ก็มาทำได้นะคะพอทำเสร็จแล้วก็ไปแจกเด็กๆดีไหมคะ
อ๋อ ดีค่ะ อาทำบุญแจกเด็กใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อเยี่ยมเลยค่ะ
เรามาดูข้างบนบ้างดีกว่านะคะ ข้างบนเนี่ยพื้นที่กว้างขวางมากเลยนะคะ
ข้างบน
มีสี่เตียงนอนนะคะ มีห้องนั่งเล่นเอาไว้เล่นบอร์ดเกม แถมยังมีโต๊ะวางคอมพิวเตอร์เอาไว้เล่นเกมด้วยนะคะ
อ๋อนี่ใช่ไหมคะหุยดีมากๆเลยน้องพิมพ์
ใช่ค่ะ
หุยแม่แอบเห็นชิงช้าตรงนี้ด้วยค่ะ
นี่ค่ะ โอลิเวียกับเพื่อนๆนะคะ เขากำลังเล่นชิงช้ากับสไลเดอร์อยู่ค่ะ
อ๋อ นี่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 อ่า
นี
นี่คนนี้โอลิเวียใช่ไหมกำลังเล่นชิงช้านี่เพื่อนเขาเล่นสไลเดอร์แม่ปล่อยเลยนะ
่อ่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แม่ปล่อยเขาเลยค่ะ
หนึ่งสองสามเออ
น่าเล่นมากๆเลยค่ะ เห็นโอลิเวียกับเพื่อนๆเล่นชิงช้ากับสไลเดอร์เนี่ยค่ะทำให้หนูนึกถึงตอนที่ไปเล่นชิงช้ากับสไลเดอร์กับเพื่อนๆเลยค่ะ
อืม
แม่คะ เรามีบ้านกระต่ายด้วยนะคะนี่ส่วนอันนี้เป็นโต๊ะทำงานเอาไว้ตัดไม้สร้างบ้านนกค่ะ
ขา อุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ เหรอบ้านนกเหรอ
บ้านนี้เอาไว้ให้ไข่เจียวไข่ดาวแล้วกันค่ะ
อ๋อได้ได้นกเราเนาะ
นี่บางครั้งพวก LEGO Friends เนี่ยก็ชอบมารวมตัวกันแล้วเปิดร้านขายน้ำผึ้งค่ะนี
อ๋อนี่ไงนี่ไงมี่รังผึ้งเลย
เพื่อหารายได้เสริมค่ะ เฮ้ยเหมือนเด็กจิ๋วเลยค่ะ
อ๋อ
ที่ตอนนั้นเด็กจิ๋วเปิดร้านขายชานมไข่มุกที่ออฟฟิศป๊าป๊าเพื่อหารายได้เสริมอะค่ะ
อ๋อเออใช่จริงๆด้วยอืม
ใช่ส่วนรถคาร์โก้อันนี้ก็เอาไว้ขนส่งน้ำผึ้งนะคะ เอาไว้ส่งน้ำผึ้งให้กับคนบริเวณรอบๆ
อ่า
หรือลูกค้าเขาค่ะ
อ๋อนี่นี่มีน้ำผึ้งอยู่ในนี้ด้วย
ใช่ค่ะ
อืมนี่น้องพริม
ฮะ
ดูบ้านกันเสร็จแล้วเดี๋ยวแม่พาน้องพริมไปหาอะไรอร่อยๆกินที่ street food market กันดีกว่าค่ะ
หึ จริงเหรอคะ
นี่
อื
เซตนี้นะมีของกินอร่อยๆเยอะเลยค่ะถามก่อนน้องพริมชอบกินอะไร
ม หนูชอบกินราเมงค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราลองมาต่อดูกันนะคะว่าจะมีราเมงของโปรดน้องพริมอยู่ในนี้หรือเปล่า
อืม เริ่มกันเลยค่ะ
อ่า อ่า
เบอร์หนึ่ง
อ่า
เริ่มเลยค่ะ
อ่า
อืม เสร็จแล้วค่ะ
อ่าเดี๋ยว
เดี๋ยวเรามาทำชุดต่อไปกันเลยค่ะ
อ่าชิ้นต่อไป
อ่า เบอร์สอง โอ้ยนี่ตอนนี้เราก็ต่อมาได้ครึ่งทางของเซตนี้แล้วนะคะเนี่ย
ใช่นี่ดูสิมีของกินอะไรเต็มเลย
ใช่ค่ะ ทุกคนสามารถหาของกินที่ตัวเองชอบได้ที่นี่แน่นอนเลยค่ะ
ใช่ นี่นี่น้องพิมพ์เมื่อกี้แม่เห็นอันนี้ชอบมากเลยคือเขาจะมีหน้ามาให้เปลี่ยนคือคนเนี้ยเขาจะทำหน้าได้สองแบบไง
ฮะ อ๋อ นี่ ใช่ค่ะอ่ะแม่ลองทำหน้าแบบ
อ่าทำหน้าอะไรคะ
LEGO Friends สิคะ
ถ้าคนนี้นะเขาก็ทำหน้า
เฮ้ยใส่แว่นเหมือนแม่เล
เหมือนแบบว้าวโอ๊ยเสียแว่นแล้วนี่ก็ทำหน้าอะไรคะไหนน้องพิมพ์ทำสิ
ย อันนี้เขาทำหน้ายิ้ม
อืม
กระติกค่ะ
นี่ก็คือแล้วแต่ว่าเราจะเล่นเขาแบบ character แบบไหนเล่นเป็นบทบาทสมมติเออ้น่ารักอ่ะ
ใช่แล้วก็เปลี่ยนหน้าได สุดยอดเลยค่ะ มา เรามาต่อกันต่อเลยค่ะ
ต่อกันต่อค่ะ อ่า
รถทาโก้ของเราก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อเลยค่ะ โอ้โห ตอนเสร็จแล้ว เราสามารถหาอาหารที่เราชอบได้จากในนี้จริงๆเลยนะคะเนี่ย
ใช่แล้วค่ะ มีร้านอะไรบ้างเนี่ย
มีทั้งร้านนี้เป็นรถขายทาโก้ค่ะนี่
อ่า
อันนี้เป็นน้ำผักผลไม้นะคะ ส่วนอันนี้เป็นร้านอาหารเอเชียค่ะ
อ่าโหดี
อันนี้เป็นโต๊ะส่วนกลางเอาไว้ที่แบบว่าเวลามานั่งทานข้าวอะไรประมาณนี้ค่ะนี่หนูอยากกินทุกอย่างเลยค่ะ
อืม อ๋อ
แต่ว่าหนูจะพาเอมม่าเนี่ยไปกินทาโก้ค่ะ เพราะว่าเขาไม่เคยกินทาโก้ ร้านทาโก้เขาก็มีหลายรสชาติมากๆ มี spicy chili pepper ก็จะเผ็ดๆ กัวคาโมเล่ก็จะนุ่มๆมันๆ มี dipping sauce แล้วก็จานเอาไว้ใส่ทาโก้อร่อยๆด้วยค่ะ ตัวข้างหลังร้านทาโก้ก็สามารถเปิดออกได้ด้วยนะคะ นี่ก็จะทำให้เราเข้าไปถึงครัวง่ายมากเลยค่ะ ส่วนตัวป้ายทาโก้ก็สามารถหมุนได้ด้วยนะคะ พอกินทาโก้เสร็จแล้วเนี่ยก็ต้องตามด้วยน้ำนะคะไปที่ร้านน้ำกันดีกว่าค่ะ
อ่า อ่าร้านน้ำร้านน้ำ
เด็กจิ๋วอยากกินน้ำมะม่วงปั่นแล้วค่ะ ไปเอมม่าไปร้านน้ำผักผลไม้กัน
อ่าสั่งเลยเอาอะไรดีคะ
เอาน้ำมะม่วงปั่นค่ะ
หุยน้องพริม
ฮะ
มาถึงร้านอาหารเอเชียนี่มีอาหารจานโปรดของหนูแล้วนี่อะไรอะไรราเมง
อืมไปเอมม่าไปกัน มีราเมงค่ะ
น้องพริมนะคะเขาชอบกินอาหารจานเส้นมากโดยเฉพาะราเมงชาชูใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวสั่งเลยสั่งเลยนั่งกินกันตรงไหนดีคะ
อร่อยมากค่ะ มา เอาราเมงเดี๋ยวเราสั่งแล้วก็ไปนั่งกินตรงโต๊ะกลางตรงนี้ค่ะ
อ่ะได้เลยค่ะ
เอาราเมงที่หนึ่งนะคะ
ได้ค่ะ
อ้าตอนนี้ทุกคนก็อิ่มกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราเดินทางไป
ค่ะ
Main Street Building กันเลยค่ะ
นี่นะอ่าไปทำอะไรคะ
เราจะไปทักทายสเตฟานีกันค่ะ เพราะว่าสเตฟานีเนี่ยเขาทำงานอยู่ที่ร้านคาเฟ่ใน Main Street Building ค่ะ
โอเคค่ะ
เอมม่า สเตฟานี ดอตตี้ และสวาน่าชอบผจญภัยในโลกกว้างและเรียนรู้วัฒนธรรมใหม่ๆค่ะ เรามีเพื่อนที่ต้องใช้วีลแชร์ด้วยนะคะ แต่ไม่ต้องห่วงค่ะ เพราะว่าที่นี่ก็มีลิฟต์เหมือนที่ Friendship Tree House เลยค่ะ ตัวตึกนี่ก็มีหลายร้านมากเลยนะคะ มีทั้งร้านตัดผม มีร้านหนังสือ มีตลาด แล้วก็มีที่ให้ทำกิจกรรมมากมายเลยค่ะ เราสามารถซื้อวัตถุดิบไปอบเค้กที่บ้าน Tree House ก็ได้นะคะ
เอ๊ะน้องพิมพ์ตัวบล็อกเนี่ยมันต่อได้หลากหลายมากเลยใช่ไหมคะสมมุติว่าเราอยากจะให้ร้านตัดผมเนี่ยขึ้นไปอยู่ข้างบนก็ทำได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เราก็แค่สลับบล็อกกันเองค่ะ
อุ๊ยอย่างนี้เราก็ต่อได้หลากหลายตามใจเราเลย
ถูกต้องแล้วค่ะ
อื ม
อุ๊ย ตรงนี้มีลานสเก็ตด้วยเล่นสเก็ตดีกว่า วู้นอกจากสามเซตนี้แล้วเนี่ยก็ยังมีอีกนะคะ นี่ค่ะ เซตนี้คือ Beach Glamping นะคะ ขอบอกว่าเหมาะกับคนที่ชอบไปทะเลมากๆเลยค่ะ ที่นี่นะคะก็จะมีกิจกรรมให้ทำหลายอย่างเลยค่ะ ถ้าอยากไป summer ล่องแม่น้ำเนี่ยค่ะ ก็นี่เลยค่ะ Canal House Boat อันนี้นะคะเป็นบ้านแบบ Eco House Boat ค่ะ เขาปลูกผักผลไม้แบบ Home Garden แถมยังเอาไปขายที่ตลาดด้วยค่ะ และสุดท้ายนะคะ นี่ค่ะ Tree Planting Vehicle ค่ะ น้องพริมยังมีอีกอันหนึ่งที่อยากจะแชร์ให้ทุกคนนะคะ นั่นก็คือ นี่เลยค่ะ เลโก้ Dot ค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะเขาก็มี สี่ แบบด้วยกันนั่นก็คือ Candy Kitty Gamer Bracelet Neon Tiger และ Into the Deep ค่ะ Into the Deep เนี่ยเขาได้แรงบันดาลใจมาจากทะเลค่ะ ซึ่งแต่ละอันนะคะก็จะแตกต่างกันไปค่ะ เราสามารถเลือกใส่ได้ไม่ซ้ำกันเลยค่ะ
อะแล้ววันนี้น้องพิมใส่อะไรมาคะ
นี่ค่ะ วันนี้น้องพริมใส่ Into the Deep มาค่ะ เพราะว่าเด็กจิ๋วเนี่ยเป็นคนที่ชอบเล่นน้ำทะเลค่ะหนูชอบตุ้งติ้งหัวใจกับอันที่เรืองแสงในความมืดมากเลยค่ะ
อ๋อ อืม
น้องแมงกะพรุนก็น่ารัก
น้องพิมคะแล้วที่หนูเลือกให้แม่อันนี้ล่ะคะ
อันนี้ชื่อว่า Candy Kitty ค่ะ หนูเห็นว่าสีมันหวานหวานน่ารักดีค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเลโก้ของพวกเรา ทั้งต่อสนุกต่อได้หลากหลายแบบแถมยังน่ารักด้วย
อืม
และหนูภูมิใจมากเลยค่ะที่ต่อเสร็จสำหรับคลิปนี้นะคะก็บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดไลค์กดแชร์
บ๊ายบาย